โอ้พูดขนาดนี้ไม่ต้องรอคอนแล้วทุกคนสำหรับโค้ชต่างชาติ คุณลุงสมพรย้ำชัดๆ วันนี้เลยทุกคนสดๆ ร้อนๆ เลยนะ พี่โจเอามาฝากกันนะคะ สรุปของบจาก FIVB ไปให้ใครและใคร เผยแผนโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ของสาวไทยด้วย คลิปนี้พี่โจมาอัปเดตความคืบหน้าของสาวๆกันนะคะว่าโดนเรียกเก็บตัวเมื่อไหร่ ติดตามชมทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ ว้าวๆเลยนะคะทุกคนในงานแถลงข่าวโจ๊ะครึมโจ๊ะครึมนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี เอ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ ยี่สิบ ปีที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ก็คือถ้วยพระเทพนั่นเองนะคะ พี เอ ชิงชนะเลิศ เยาวชนนะ ก็บอกได้เลยว่าแบบต้องฮือฮากันครั้งใหญ่ เพราะว่าจากการที่คุณลุงสมพรของเรานี่นะคะ ก็ให้สัมภาษณ์นะคะกับพี่ๆนักข่าวนะคะ แล้วก็บอกว่าได้แบบประสานงานของงบประมาณจาก FIVB ไปแล้ว โอ้โห เกี่ยวกับเรื่องของโค้ชต่างชาติที่ทุกคนนั้นเฝ้ารอคอยกันมา บอกว่าจะจบ วี แอล Final แล้วก็จนมาถึงวันนี้นะคะ ได้ยินคุณลุงตอบแล้วพี่โจเชื่อว่าไม่ต้องมีคำถามต่อแล้วค่ะ น่าจะคอนแล้วนะคะ คุณลุงก็บอกว่าคือสำหรับทีมหญิงเนี่ยก็จะมีช่วงปล่อยตัวไปเล่นถ้วยกอด้วยที่ศรีสะเกษแต่ว่าตอนเนี้ยเรียกเก็บตัวแล้วนะคะ หมายถึงวันนี้เลยวันที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นเด็กๆกันในงานเปิดนี่ด้วยนะ ก็ไปช่วยเปิดวอลเลย์บอลเยาวชน แต่ในส่วนของผู้ชายนะคะ ก็จะเก็บตัวต่อเนื่อง แล้วก็หวังว่าผู้หญิงของเรานะคะ จะรักษาแชมป์ ซี วี League เนี่ยไว้ได้นะคะสำหรับสตาฟทีมหญิงนะคะอ่ะที่ทุกคนรอคอยอยู่เลยนะคะ ก็บอกว่าในขณะนี้นะทางโค้ชพี่ออสเนี่ยก็ให้โค้ชพี่ออสนะคะ เกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรซึ่งเป็นประธานฝ่ายเทคนิคเนี่ยได้เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดมากขึ้น แล้วก็ยังคงเป็นสตาฟทีมชุดเดิมนะคะ ก็จะมีโค้ชพี่ยะแล้วก็สตาฟทุกคนเลยนะคะ ก็ยังอยู่ช่วยอยู่ดูแลอยู่ แต่ว่าให้โค้ชออสเนี่ยลงมาทำหน้าที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น พยายามที่จะแบบประสานงานไปทางสมาพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ด้วย บอกว่าจะให้ช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายทุกคนสำหรับโค้ชออสนะคะ จะได้ลงมาทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ และก็อาจจะเชิญพี่เฟิงคุณนะคะ ภรรยาคนสวยของโค้ชพี่ออสเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังว่างๆอยู่เนี่ยคุณลุงบอกจะเชิญมาช่วยทีมหญิงเพิ่มเติม เพื่อที่จะให้ทีมหญิงของเราเนี่ยนะคะ แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
ได้เลยได้เลย อืม ได้ ก็สำหรับการเตรียมทีมต่อซีวีลีกนะครับ ทั้งชายและหญิงเนี่ยนะครับ ซึ่งจะจัดในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี้นะครับ สิงหาคมที่จะถึงนี้เนี่ย ในขณะนี้นักกีฬาทั้งชายและหญิงเราก็เรียกเก็บตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนำวันนี้วันที่หนึ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ทั้งทีมชายและทีมหญิงเราก็เรียกเก็บตัวต่อเนื่องนะครับ เพื่อเตรียมซีวีลีก สำหรับผู้หญิงเนี่ยก็มีช่วงหนึ่งนะครับ ต้องปล่อยตัวให้ไปเล่นถ้วยกอนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าในส่วนของผู้ชายเราก็เก็บตัวต่อเนื่องนะครับ ก็เราก็หวังว่าผู้หญิงเราจะรักษาแชมป์ให้ได้นะครับสำหรับซีวีลีก ส่วนผู้ชายเนี่ยเราก็คงต้องต่อสู้กับอินโดนีเซียแชมป์เก่านะครับ เราก็หวังนะครับ เรายังคงให้โค้ชปาร์คทำหน้าที่อยู่สำหรับสตาฟทีมหญิงเนี่ยนะครับสตาฟทีมหญิงในขณะนี้เนี่ยก็ให้ทางโค้ชออสคือเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะครับ ซึ่งเป็นประธานฝ่ายเทคนิคเนี่ยได้เข้าไป ดูแลให้ใกล้ชิดมากขึ้นนะครับ ก็ยังคงมีทีมสตาฟชุดเดิมนะครับ โค้ชยะก็ยังช่วยอยู่นะครับ แล้วก็ทีมสตาฟก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับ ที่จะช่วยกันแต่ว่าให้โค้ชออสลงไป ทำหน้าที่นะครับให้มากขึ้นนะครับ ในฐานะประธานฝ่ายเทคนิคนะครับ รวมตลอดทั้งเราก็มีความพยายามครับที่จะประสานกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ อาจจะให้ขอให้ได้จัดโค้ชอาจจะให้ช่วยสนับสนุนนะครับ ค่าใช้จ่ายสำหรับให้โค้ชออสลงมาทำหน้าที่ได้เต็มที่ หรืออาจจะเชิญเฟงคุณนะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของโอ๊ตออสเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ว่างอยู่เนี่ย ก็อาจจะกำลังคุยกันอยู่นะครับ ว่าจะเชิญเข้ามาเพื่อมาช่วยช่วยทีมหญิงนะครับ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อทีมหญิงเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทั้งก็ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะทีมนี้นะครับ เราก็หวังถึง การเตรียมทีมไว้สำหรับอนาคตอีกสี่ปีข้างหน้าสำหรับโอลิมปิกนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราได้คุยกันเบื้องต้นนะครับ ระหว่างประธานฝ่ายเทคนิคกับทางในส่วนของทีมสตาฟโค้ชนะครับ ที่แนวทางที่เราจะพัฒนาทีมหญิงอยู่สำหรับทีมชายเราก็ยังคงให้โค้ชปาร์คทำหน้าที่ต่อไปอยู่ครับ
คือไม่ได้หมายรวมเฉพาะทีมหญิงอย่างเดียวนะ การมาช่วยครั้งนี้นะคะ ก็หมายรวมถึงแบบทีมของเราทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวไปสำหรับ สี่ ปีข้างหน้าด้วย คือโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ทุกคน เอาจริงๆนะทุกคน พี่โจว่าเราเนี่ย คือถ้าเป็นกลางๆอะนะ แต่ว่าโอ้ พอคุณลุงพูดแบบนี้ทุกคนกันนำเลยฮะ มาเป็นระลอกสี่ระลอกแปด ไม่ใช่ระลอกสอง คือเพราะว่าทุกคนรอคำตอบคุณลุงอยู่นะคะว่าหลัง วี เอ็น แอล Final เนี่ย จบปิดการแข่งขันไปแบบสวยงามแล้วเนี่ย คุณลุงจะออกมาให้คำตอบเกี่ยวกับโค้ชพิยะเอ่ยหรือว่าโค้ชต่างชาติเนี่ยอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าบอกแล้วบอกอีกว่าได้คุยกับ FIVB ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจะส่งมาให้เรานะคะ และวันนี้นะคะ คุณลุงก็มายืนยัน บอกว่ามาย้ำบอกว่าของงบนะคะส่วนเนี้ยจาก FIVB เนี่ยค่ะในการสนับสนุนโค้ชต่างชาติเนี่ยค่ะสำหรับประเทศไทยเราอะนะคะก็คือขอมาให้สำหรับพี่ออสและภรรยาและแอบบอกด้วยนะว่าภรรยาพี่เฝิงคุณเนี่ยก็ยังว่างๆอยู่ฮั่นโอ้ทุกคนคือบอกได้เลยดราม่ากระจายนะคะตอนนี้หลายคนก็บอกว่าคือแบบระบบ family system ของสมาคมเรานี่นะจะยังคงอยู่และคงอยู่ตลอดไปอ่ะเอาจริงๆนะพี่โจว่าถ้าเราเหมือนแบบเป็นแบบกลางๆพุทธเจ้าบอกให้เดินสายกลางถ้าเราเป็นกลางๆนะคะไม่นับการที่เรายื่นเรื่องขอโค้ชต่างชาติจาก FIVB ไปเนี่ยหมายความว่าเขาน่าจะมองหาโค้ชทั่วโลกว่าเฮ้ยแบบจะส่งใครคนไหนที่มีความสามารถเหมาะสมกับสาวๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราอะนะคะเหมือนอย่างที่พวกเราคาดเอาไว้ว่าจะเป็นท่านนู้นท่านนี้ซึ่งโค้ชพี่ออสเนี่ยเอาจริงโค้ชพี่ออสกับโค้ชพี่เฝิงคุณเนี่ยพี่โจว่าคือด้วยดีกรีนะคะระดับแชมป์โอลิมปิกก็ตามระดับพี่ออสก็ตามที่เป็นรุ่นบุกเบิกมาเนี่ยพี่โจก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในพี่ทั้งสองคนนี้อยู่นะคะการันตีได้เลยว่าอีกสี่ปีนะคะเราจะพัฒนาได้อย่างยอดเยี่ยมถ้าลงมาทำแบบเต็มตัวและมีค่าจ้างให้ <laughs> คือถ้าลงมาทำอย่างเต็มตัวแล้วก็มาจาก FIVB ด้วยอ่ะเออเอาดิทุกคนคือส่วนตัวนะพี่โจว่าก็ก็ work อยู่นะหนึ่งแถมหนึ่งก็ดีงามนะทุกคนแล้วก็โค้ชพี่ออสนะคะถ้าจับมือกับพี่ฝงคุณนี่พี่โจบอกเลยว่าคือรู้ใจอ่ะรู้ใจมันต้องแบบนี้นะคะกีฬาไทยนะคะวอลเลย์บอลหญิงของเรานะคะก็จะได้เหมือนแบบฟื้นฟูนะคะแข็งแกร่งเต็มที่รวมไปถึงสตาฟทีมทุกคนด้วยนะพี่ยงพี่ยะหรืออะไรเนี่ยก็จะยังอยู่ช่วยเด็กๆกันต่อนะคะก็พี่โจเชื่อว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราจะสามารถก้าวกระโดดนะคะไปยืนในโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ได้นะทุกคนนะคะฟังพวกเราแฟนๆแล้วก็ เอฟ ซี นะคะที่รอเชียร์น้องๆอยู่รอสนับสนุนส่งกำลังใจให้เพื่อที่จะให้วอลเลย์บอลไทยของเราเนี่ยได้ไปวอลเลย์บอลโลกไปโอลิมปิกกันสักทีอะนะก็ถึงเวลานี้แหละใครก็ได้มาเลยนะคะถ้าจริงใจแล้วก็ทำเต็มที่ทุ่มเทนะคะให้กับสาวๆเราเราเชียร์หมดเลยนะคะก็ไม่แน่เพราะว่าทำเรื่องขอไปก็อาจจะไม่อนุมัติก็ได้จริงไหมทุกคนคือเราก็อยากให้น้องๆนักกีฬาแล้วก็สตาฟทีมเป็นกำลังใจให้ทีมสตาฟนะคะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแล้วก็น้องๆนักกีฬาทุกคนด้วยนะคะพี่โจบอกได้เลยว่าเกมนี้มันเพิ่งเริ่มทุกคนก็แชร์กันต่อเอ้ยเชียร์กันต่อฮะ เชียร์กันต่อนะคะแต่คงไม่ต้องรอแล้วนะว่าจะเป็นใครนะคะโค้ชต่างชาตินะคะก็คุณลุงออกมา confirm สักขนาดนี้นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ออสก็จบสัญญากับ FIVB นะคะที่เป็นบอร์ดบริหารเนี่ยเดือนสิงหาคมนี้แล้วด้วยนะอ่ะไม่เป็นไรหนึ่งแถมหนึ่งโปรโมชั่นของ FIVB นะคะพี่โจว่าพี่ออสกับพี่เฟิงคุณมาเลยค่ะ มาตอนนี้เลยค่ะ เด็กๆเก็บตัวแล้วนะคะสำหรับ ซี วี League และก็ป้องกันแชมป์ของเราให้ได้นะคะ เชียร์และเป็นกำลังใจให้สาวไทยกันต่อนะทุกคนไทยแลนด์ก็มาดีครับครับ